เงาของเฟเซอร์ก็คือองค์ประกอบในแนวดิ่งของเฟเซอร์นั่นเอง คือถ้าเราจะมองเฟเซอร์เป็นอะไรที่คล้ายๆเวกเตอร์ เราก็อาจจะมองได้ว่า เงาของเฟเซอร์มันก็คือ projection หรือองค์ประกอบ ในแนวดิ่ง ถ้าดูในรูปนี้ก็คือองค์ประกอบในแนวดิ่งของตัว เฟเซอร์นั่นเอง นะครับ ทีนี้เมื่อเงาของ เฟเซอร์คือองค์ประกอบในแนวดิ่ง ถ้าเราใช้สมบัติของเวกเตอร์ นะฮะ ก็คือเราบอกว่า ถ้าเรา ใช้คำว่า เลียนแบบ สมบัติของ เวกเตอร์ นะ เราจะได้ว่า นะฮะ องค์ประกอบ หรือ component นะครับของ ผลรวม ของเวกเตอร์นะครับ มีค่าเท่ากับ ผลรวม ของ องค์ประกอบ ของเวกเตอร์ นะครับถามว่าตัวนี้หมายความว่าอะไร ความหมายของข้อความนี้ก็คือว่าถ้าเรามีเวกเตอร์ 2 ตัว มารวมกันนะครับ อย่างเช่น ในกรณีนี้ เรามีเวกเตอร์ v1 กับ v2 นะโอเค มันไม่ใช่เวกเตอร์ มันคือเฟเซอร์ แต่ว่าเราบอกว่าเราเลียนแบบ สมบัติของเวกเตอร์ เพราะนั้นเราก็มองว่าสมมติว่า มันคือเวกเตอร์ v1 กับ v2 นะครับ รวมกัน ได้เป็นเวกเตอร์ v เสร็จแล้วถ้าเราหาองค์ประกอบของ v ก็คือตรงนี้ ใช่ไหมครับ เราจะพบว่าองค์ประกอบของ v ซึ่งเป็นผลรวมเนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับผลรวมขององค์ประกอบของ v1 ในแนวดิ่ง บวกกับ องค์ประกอบของ v2 ในแนวดิ่ง ใช่ไหมครับ เวลาเรารวมเวกเตอร์ก็คือเราสามารถจะ รวมองค์ประกอบในแต่ละแนว นะซึ่ง ผลรวมขององค์ประกอบ ของเวกเตอร์แต่ละตัวก็จะเท่ากับองค์ประกอบในแนวเดียวกันนั้นของเวกเตอร์ลัพธ์ นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจึงแล้วทีนี้เนื่องจากว่า ถ้าเราตีความว่าการสั่น คือเงาของเฟเซอร์ การสั่นคือเงาของเฟเซอร์ แล้วเงาของเฟเซอร์ก็คือองค์ประกอบในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นผลรวมขององค์ประกอบ ในที่นี้ นะครับ มันก็คือ ผลรวมของการสั่นนั่นเอง ใช่ไหมครับ ตัวผลรวมขององค์ประกอบตัวนี้ก็คือ ผลรวม ของ การสั่น นั่นเอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่า เมื่อเรามีการสั่นสองขบวนเราจับมารวมกัน เราสามารถจะหาการสั่นรวมได้จาก การสั่นสุด เราสามารถจะหาการสั่นรวมได้จาก การรวมเฟเซอร์ นะครับแล้วดูว่าการสั่นสุทธิที่เกิดจากเฟเซอร์ลัพธ์เนี่ยเป็นอย่างไร นะ ตัวนี้คือ การ สั่น สุทธิ นะครับ การสั่นสุทธิ นะเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าวิธีการเฟเซอร์เนี่ยโอเค มันทำให้เรามองเห็นภาพของการรวมและสามารถใช้วิธีทางเรขาคณิต เพื่อมาช่วยในการรวมการสั่นนะฮะทำให้เรา ไม่ต้องไปใช้ เอกลักษณ์ทางตรีโกณมิติเต็มรูปแบบ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีทางเฟเซอร์นี้จะเป็นวิธีที่สะดวก ในกรณีที่เราต้องการจะเห็นภาพ แต่ยังไงก็แล้วแต่วิธีทางเฟเซอร์ก็มีข้อด้อยอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเรามีการสั่น2ชุดแล้วต้องการจะรวมกันเนี่ยโอเคไม่ยากนะครับเพราะว่าสามารถเขียนเวกเตอร์เขียนเฟเซอร์ แสดงการสั่นได้ แต่ถ้าเรามีการสั่นเยอะๆนะ ตั้งแต่ 3-4 อันนี้ก็จะเริ่มยากแล้ว ถ้ามีการสั่นเป็น 10 เนี่ย เราไม่สามารถใช้วิธีเขียนเฟเซอร์ได้ โดยหลักการทำได้นะแต่ในทางปฏิบัติคงเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธีทางคณิตศาสตร์อื่น แต่ว่าเนื่องจากในที่นี้เราพูดถึงวงจรที่มีอุปกรณ์แค่ 3 ตัวเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้น ยังอยู่ในวิสัยที่จะเขียนเฟเซอร์ซึ่งเพื่ออธิบาย การรวมกันของ สัญญาณได้ นะครับ